เอ่อสวัสดีครับ อยู่กับผมนะก็ Keshilo นะครับวันนี้ก็จะมาแจก Reshade ตัวนี้นะ เอ่อเนี่ยครับ มันจะเป็นสีประมาณนี้นะครับ เออ เชี่ย
มีเถอะครับ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
มีเถอะครับ
ไม่เป็นไรครับ เข้าหัวพอดีเลย
<laughs>
โอ้ยทำไมวะน่ะอ๋อ
เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ
ผมขอโทษ
สีก็ประมาณนี้เลย
ผมขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ก็ เนี่ยครับสีก็จะประมาณนี้เลยครับ เมื่อกี้ก็โดนชน <laughs> ลอยมาจากไหนวะเฮีย แล้วก็ลงกับท้องฟ้าที่แบบว่ามันท้องฟ้าถ้าลงกับท้องฟ้ามันก็จะสวยด้วยนะครับ หรือว่าจะปรับแสงลงหน่อยก็ได้นะ มันก็จะพอดีหน่อยนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวขับพาขับรถพาชมนะครับ ก็ประเทศที่เล่นนะครับก็เป็นประเทศเอ่อ ออน ออนหวานปะออนหวานซิตี้นะครับ คนเล่นก็เยอะนะ เวลาช่วงดึกหรือว่าช่วงที่แบบว่าเปิดวันปกติอะไรเงี้ย เนี่ย ก็ผมก็เพิ่งมาลงเหมือนกันนะครับ ประเทศนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับในตัว มีแค่นี้นะครับ ก็มันจะมีหลายระบบเลยเนาะ แต่ก็เราจะนอกเรื่องกันไปละ แล้วก็ พูดถึงนี้ดีกว่า นะครับ Reshade ก็จะเป็นตัวนี้นะ ตอนกลางคืนก็จะสวยนะครับ ตอนเช้าก็สวยเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเราปรับแสงพอดีนะครับ ภาพที่ปรับก็จะประมาณนี้นะ เนี่ยครับ ถ้าใครใช้ NVIDIA ก็ปรับ NVIDIA นะครับ ความสว่างปรับประมาณนี้นะ เกือบสุดเลย โอเคครับ ก็มีแค่นี้เนาะ ก็ ขอบคุณที่ชมนะครับ บ๊ายบายครับ เออเนี่ยแล้วแล้วพวกลูกแก้วนี่เอาไปทำอะไรได้ครับ
ครับพวกของแฟชั่นนะครับ ครับของครับต้องใช้ลูกแก้วทุกอย่างเลยครับของที่เลเบลอ่ะ
อ๋อ สรุปผมต้องเชื่อใครครับเนี่ย
อย่าไปเชื่อเลยดูดูคำพูดก็รู้แล้วอย่าไปเชื่อ
<laughs> โอเคครับ โอเคครับ
บนโลกนี้ไม่มีใครน่าเชื่อถือเชื่อถือ
อ๋ออ๋ออ๋อยังยังยัง
เชื่อใจครับ